เจริญสุข ญาติโยม ท่านสาธุชน ผู้สนใจในธรรมทั้งหลาย รายการธรรมะก็ได้กลับมาพบกับญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลายเช่นเคย ก็เพื่อจะได้น้อมนำธรรมะคำสั่งสอน ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาสู่จิตใจของญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลาย ก็เพื่อให้เกิดความรู้เกิดความเข้าใจ แล้วก็นำไปประพฤติปฏิบัติก็จะได้เกิดความสุขความเจริญแก่ชีวิตสืบต่อไป ในช่วงนี้อาตมาก็ได้พูดถึงเรื่อง แนวทางแห่งการเจริญวิปัสสนากรรมฐาน ก็ยังไม่จบก็จะได้พูดต่อไปเรื่อยๆ วันนี้ก็ จะได้พูดต่อจากคราวที่แล้ว เอ่อถ้ามี คำถามว่าที่บอกว่าไม่มีตัวตนเนี่ย ไม่มีตัวตนได้อย่างไร ก็เพราะว่าเห็นอยู่ มีคนนั้นคนนี้อยู่ มีผู้หญิงผู้ชายอยู่ มีอาชีพการงานต่างๆอยู่ มีความเป็นนั่นเป็นนี่อยู่ ก็ตอบว่านั่นเป็นการสมมติกันขึ้น มีอยู่ในความคิดความจำเท่านั้น ความคิดความจำ ก็เกิดขึ้นและดับไป ความคิดความจำก็เป็นเพียงนามธรรมเท่านั้น เป็นสภาพรู้เท่านั้นเอง ความคิดไม่ใช่เราความจำไม่ใช่เราเป็นธาตุรู้ที่เกิดขึ้นและดับไป ความรู้ก็ไม่เที่ยงความจำก็ไม่เที่ยงความคิดก็ไม่เที่ยง เกิดและดับเกิดและดับอยู่ตลอดเวลา สิ่งใดที่เกิดและดับไปเนี่ยจะไปยึดถือว่าเป็นตัวตนได้อย่างไร ญาติโยมทั้งหลายลองพิจารณาดู โดยสภาวะธรรมแล้วตั้งแต่ศีรษะถึงเท้าไม่มีตัวตนเลย มีแต่เย็นร้อนอ่อนแข็งตึงไหว มีแต่สิ่งที่ ปรากฏเท่านั้นเอง และสภาพรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเท่านั้นเอง สภาพรู้ไม่ใช่เรา สิ่งที่ปรากฏก็ไม่ใช่เรา เป็นเพียงสภาพธรรมะแต่ละลักษณะเท่านั้นเอง โดยปรมัตถธรรมแล้วหามีตัวตนคนสัตว์นี้อยู่จริงไหมญาติโยม เป็นแต่ธาตุรู้เท่านั้นเอง กับธาตุที่ไม่รู้เท่านั้นเอง ก็พูดง่ายๆว่าเป็นแต่ธรรมะเท่านั้นเอง เป็นแต่สภาวะธรรมเท่านั้นเอง ไม่มีส่วนใดเป็นตัวตนคนสัตว์หรอก พูดง่ายๆก็บอกว่าสิ่งที่กำลังปรากฏนั้น เป็นเพียงสภาพรู้แต่ละชนิดเท่านั้นเอง เป็นเพียงสิ่งที่ไม่รู้คือรูปแต่ละชนิดเท่านั้นเอง ว่างเปล่า จากความเป็นตัวตนนะจากความเป็นตัวตน แม้ความสงสัย ก็ให้ระลึกรู้ว่านั่นเป็นเพียงนามธรรมเป็นเพียงสภาพรู้เท่านั้นเอง ปรากฏแล้วก็หมดไปเช่นเดียวกัน ให้ชิน กับลักษณะของนามธรรมว่านามคือสภาพรู้เท่านั้นนามคือสภาพรู้เท่านั้น ให้ชินอยู่กับคำนี้ว่านามคือสภาพรู้เท่านั้นเอง ให้ชินกับลักษณะของรูปว่ารูปคือสิ่งที่ไม่รู้อารมณ์ท่านเองรูป คือสภาพธรรมที่ไม่รู้อารมณ์เท่านั้นเอง ให้เข้าใจว่ามันไม่ใช่ตัวตน แม้สภาพคิดสภาพจำก็เป็นนามธรรมสภาพรู้เท่านั้นเอง เกิดขึ้นและดับไปแม้แต่ความ ไม่พอใจต่างๆก็เป็น สภาพนามธรรมคือสภาพรู้เท่านั้นความพอใจก็เป็นนามธรรมคือสภาพรู้เท่านั้น นี่แหละ จึงบอกว่า ตั้งแต่ตื่นนอนจนเข้านอนเนี่ย คือมีแต่ สภาพธรรม ที่ปรากฏได้หมดไปไม่ว่านามก็ตามรูปก็ตาม ไม่ปะปนกันเลย นามแต่ละอย่างไม่ปะปนกันเลย รูปแต่ละอย่างก็ไม่ปะปนกันเลย นามทางตาอย่างหนึ่งนามทางหูอย่างหนึ่งนามทางจมูกอย่างหนึ่งนามทางลิ้นก็อย่างหนึ่งนามทางกายก็อย่างหนึ่งนามทางใจก็อย่างหนึ่ง สีก็อย่างหนึ่งเสียงก็อย่างหนึ่งกลิ่นก็อย่างหนึ่งรสก็อย่างหนึ่งเย็นร้อนอ่อนแข็งตึงไหวก็อย่างหนึ่ง เข้าไปเห็นจริงๆแล้ว ก็จะ ไม่เห็นเป็นอันเดียวกันเห็นเป็นคนละอันกัน จึงแยกขาดจากกันอย่างเด็ดขาด ของสภาพธรรมแต่ละชนิดแต่ละอย่าง พระอริยบุคคล ตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไปเนี่ย ท่านหมดความสงสัยในรูปธรรมในนามธรรม ว่า ไม่มีตัวตนแล้วท่านจึงไม่ยึด ไม่ถือนามรูปว่าเป็นตัวตนอีกต่อไป ท่านจึงไม่หวั่นไหวไม่ยินดีไม่ยินร้าย ที่เกิดขึ้นกับสิ่งที่เกิดขึ้นและดับไป สิ่งที่ปรากฏแต่ละทาง สิ่งที่รู้แต่ละทาง มันเป็นสภาพธรรมเท่านั้นเองเป็นสภาพธรรมเท่านั้นเองเป็นสภาวะของ ธรรมะเท่านั้น ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ท่านเข้าใจอยู่อย่างนี้ตลอดเวลา เมื่อรู้ว่ามันเป็นสภาพธรรมะเป็นนาม เมื่อรู้ว่าเป็นรูป ก็ย่อมไม่ยึดถือว่าเป็นเรา แต่เมื่อไม่รู้ก็ยึดถือว่าเป็นเราแต่เมื่อรู้แล้วว่าเป็นนามเป็นรูปก็ไม่ยึดถือ ผู้เจริญสติ จึงจำเป็นต้อง สำเนียกสังเกตพิจารณา ในสิ่งที่ปรากฏบ่อยๆจึงจะละ คลายความไม่รู้ได้ แล้วก็ละตัวตนได้ในที่สุด เมื่อละตัวตนได้ก็เท่ากับว่าละกิเลส ละความรักความชังละความโลภโกรธหลงละ ความเศร้าความโศกความพิไรรำพันความคร่ำครวญได้ด้วย เพราะว่า จะไปยึดเอาอะไรจะไปถือเอาอะไรก็ไม่ทุกข์อะไรต่อไปแล้ว การรู้แจ้งสัจธรรมการรู้ นามรูปทางตาหูจมูกลิ้นกายใจอย่างทั่วถึงเนี่ย จนไม่สงสัย จนหมดความอะไรในตัวตนเนี่ย เป็นสิ่งที่จะต้อง ฟังจะต้องระลึกต้องศึกษา บ่อยจริงๆติดต่อกันจริงๆถ้าไม่เช่นนั้นแล้วก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปรู้ตามความเป็นจริง อะไรอะไรก็ไม่สามารถที่จะ เห็นเป็นของเที่ยงของถาวรได้เห็นแต่ความเกิดขึ้นดับไปของสภาวะธรรม อยู่ตลอดเวลา เมื่อเห็นอย่างนี้ประจักษ์อย่างนี้แล้ว เรียกว่าเป็นสัมมาทิฏฐิในความเห็นถูกเห็นตรง ต่อสภาวะธรรม ต่อการที่จะละตัวตนคลายตัวตนออกไปได้ นามรูปปรากฏแล้วตลอดเวลา ไม่ควรเลือก ไม่ควรเว้นไม่ควร จำกัดเจาะจงนามรูป นั้นนามรูปนี้หรือว่าสถานที่นั้นสถานที่นี้ จึงเจริญวิปัสสนากรรมฐานได้ อันที่จริงแล้วเจริญ วิปัสสนากรรมฐานได้ตลอดเวลา ทำไมจึงพูดอย่างนั้นก็เพราะว่ามันมีนามมีรูป ปรากฏทางตาหูจมูกลิ้นกายใจอยู่ตลอดเวลาแล้ว ไม่ว่าจะยืนเดินนั่งนอน ได้ยิน ได้กลิ่นรู้รสรู้เย็นรู้ร้อนรู้อ่อนรู้แข็งอยู่ก็เจริญสติได้คิดนึกอยู่ก็เจริญสติได้เพราะความคิดความนึกก็เป็นนามธรรมเป็นสภาวะธรรมที่มีอยู่จริงๆที่เกิดระดับที่เกิดระดับอยู่ เพราะนามปรากฏแล้วรูปปรากฏแล้ว ทำไมญาติโยมไม่ระลึกศึกษาไม่พิจารณา เพราะว่า ถ้ามีสติปัญญามีความเข้าใจแล้ว เจริญได้ตลอดเวลา ของจริงมีอยู่แล้วก็คือสิ่งที่กำลังปรากฏนี้เอง ถามว่าปรากฏที่ไหนก็ปรากฏทางตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่แหละ ความคิดความนึกต่างๆนี่แหละ เป็นของจริง ที่สติต้องระลึกปัญญาต้องรู้ ต้องพิสูจน์ ว่าคำว่านามนั้นน่ะเกิดได้ดับไปจริงหรือเปล่า เช่นความคิดความนึกความรู้สึกต่างๆนี่เกิดได้ดับจริงๆหรือเปล่า จนประจักษ์ลงไปว่าเกิดได้ดับจริงๆเกิดได้ดับจริงๆไม่ใช่ตัวตนบังคับบัญชาไม่ได้จริงๆเห็นอย่างนี้แหละ รู้อย่างนี้แหละ จึงจะละคลายความไม่รู้ได้ จึงจะละคลายความโลภโกรธหลงได้ละคลายกิเลสได้ สภาพธรรมมันไม่ใช่ตัวตนอย่างที่บอกแล้ว สภาพธรรมไม่ใช่ตัวตนสภาวะธรรมไม่ใช่ตัวตน สภาวะธรรมสภาพธรรมะก็คือสิ่งมีอยู่จริงๆที่ ปรากฏเนี่ย ซึ่งปรากฏและหมดไป แต่เมื่อเรา ไม่มีสติปัญญาเข้าไปรู้ตามความเป็นจริง ในสภาพธรรมะที่เกิดดับที่เกิดดับอยู่เนี่ย จึงไปยึดเอาเป็นตัวตนคนสัตว์อย่างจริงๆจังๆเลยไม่สามารถที่จะเห็นความเกิดความดับของนามธรรมรูปธรรมได้ เลยแยกไม่ได้ว่านาม นั้นก็เป็นส่วนหนึ่งรูปนั้นก็เป็นส่วนหนึ่ง เมื่อแยกไม่ได้ก็เป็นตัวตนทั้งทางตาหูจมูกลิ้นกายใจความไม่รู้ก็เลยเข้าครอบงำ แต่ถ้าว่ามีสติปัญญาเข้าไปรู้ตามความเป็นจริง รู้สภาพรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจความคิดความนึกต่างๆว่าเป็นสภาพรู้เป็นของจริง เป็นนาม ไม่ใช่เราไม่ใช่ตัวตนของใคร รู้แหละ ตามความเป็นจริงแล้ว ก็ดับไป เมื่อดับไปก็ยึดเอาไม่ได้ก็มีไม่ได้เป็นไม่ได้ ตัวตนก็ละคลายไปพร้อมกับความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องนั้นด้วย ดังนั้นการไปฟังธรรมการไปหาวัดการไปหาพระเจ้าพระสงฆ์ ญาติโยมก็ต้องไป เพื่อ รู้ว่า ท่านสอนธรรมะนั้นตรงสภาวะธรรมหรือไม่ ท่านกล่าวธรรมะด้วยความโลภโกรธหลงด้วยความไม่รู้หรือไม่ เป็นการเพิ่มพูนตนตัวตนกิเลสหรือไม่ เป็นคำกล่าวที่ลึกซึ้ง เพื่อรู้แจ้งสัจธรรมคือนามธรรมคือรูปธรรมเพื่อละตัวตนเนี่ยหรือไม่ ผู้ฟังเนี่ย ต้องพิจารณาให้ดี ก่อนที่จะเชื่อก่อนที่จะศรัทธา จึงจะสำเร็จประโยชน์คือดับทุกข์ได้แหละโยม คือดับปัญหาดับกิเลสได้เนี่ย ต้อง ให้ เข้าหาบัตรบันบันเขาเรียกสัตบุรุษผู้รู้คือผู้สงบกายวาจาใจผู้ที่รอบรู้ในสภาวะธรรมจริงๆ เข้าไปหาแล้วท่านก็จะชี้แจงบอกกล่าวแนะนำ ให้เราเนี่ยหมดความไม่รู้ให้เรานี้เกิดความรู้เกิดความเข้าใจ เห็นแจ้งแทงตลอดในสภาวะธรรมตามความเป็นจริงทุกขังอนัตตาอนิจจังอย่างไรท่านก็จะบอกให้เรารู้ การรู้สิ่งที่กำลังปรากฏ ว่าเป็นสภาพธรรมะเป็นนามธรรมเท่านั้นเป็นรูปธรรมเท่านั้น ไม่มีส่วนใดเป็นตัวตน รู้อย่างนี้เรียกว่า เป็นภาวนามยปัญญา รู้เพราะการมีสติระลึก ตรงสภาพรู้ว่าเป็นนามรู้เพราะมีสติระลึกตรงสิ่งที่ไม่รู้คือสีเสียงกลิ่นรสเย็นร้อนอ่อนแข็งว่าเป็นสภาพธรรมที่ไม่รู้อารมณ์ไม่ใช่ตัวตน รู้ลงไปตรงๆเรียกว่าภาวนามยปัญญาไม่ใช่ความคิดความนึก ความจำแต่เป็นการระลึกบ่อยๆตรงสภาพธรรมที่กำลังปรากฏ เมื่อรู้แจ่มแจ้งในนามในรูปมากขึ้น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  จนละความไม่รู้ได้เรียกว่าภาวนา เนี่ยมยปัญญานี้ได้เจริญขึ้นแล้วได้เกิดขึ้นแล้วได้งอกงามขึ้นแล้ว ก็มีทางเดียวที่จะ ดับกิเลสลงได้มีทางเดียวที่จะละคลายตัวตนได้การ ท่องจำ หลักสูตร นะพระไตรปิฎกต่างๆได้นั้นเป็นความรู้ขั้น สัญญาไม่สามารถจะดับกิเลสได้แต่ก็เป็นความรู้ที่จะต้องศึกษาเป็นแนวทางเหมือนกันเพราะว่าถ้าไม่ศึกษา พระอภิธรรมพระสูตรพระวินัยแล้วก็ไม่รู้จะเอาหลักอะไรมาเป็นแนวทางการประพฤติปฏิบัติ แต่ว่า เมื่อปฏิบัติจริงๆนั้นต้องระลึกลงไปตรงสภาพธรรมที่มีอยู่จริงๆที่กำลังปรากฏจริงๆว่านามอันหนึ่งรูปอันหนึ่ง ไม่ใช่อันเดียวกันเลย เมื่อรู้ว่าเป็นนามอันหนึ่งรูปอันหนึ่งนามก็ดับรูปก็ดับ ปรากฏแล้วก็หมดไป ทั้งนามทั้งรูป ก็ดับตัวตนได้เมื่อดับตัวตนได้ก็ดับความโลภโกรธหลงได้ความเห็นผิดได้การเจริญวิปัสสนากรรมฐานเนี่ย ญาติโยมทำอะไรอยู่ อยู่ที่ไหน ก็ระลึกรู้ลักษณะของนามธรรมได้ ก็ระลึกรู้ลักษณะของรูปธรรมได้ เรียกว่าไม่ต้องคอยไม่ต้องหวัง ตอนนั้นตอนนี้เวลานั้นเวลานี้ เพราะว่า ถ้าญาติโยมไม่ระลึกรู้ก็น่าเสียดายโอกาสที่เสียไป เพราะจะให้ความไม่รู้เข้าครอบงำ จะให้ความโลภโกรธหลงเข้าครอบงำได้ความทุกข์ก็ตามมา แต่ถ้าเราเจริญสติอยู่ ไม่ว่าอยู่กลางถนนหนทางอยู่ที่ทำงาน อยู่ที่ทำงานราชการห้างร้านบริษัทก็ตามรู้ด้วยความเป็นนาม รู้ด้วยความเป็นรูปอยู่ เห็นเกิดและดับไปของนามธรรมรูปธรรมอยู่ตลอดเวลายังไม่ขาดสายแล้ว ความเบาใจความสบายใจความโปร่งใจ ก็จะเกิดขึ้นที่จิตที่ใจของผู้เจริญวิปัสสนาเพราะละได้คลายได้ เนี่ยแหละเรียกว่าขณะที่มีสติ คือขณะระลึกรู้นามรูป ว่าไม่ใช่ตัวตน ขณะไม่มีสติก็คือขณะเพลินไปกับอารมณ์ ปล่อยไปกับอารมณ์ ปล่อยให้ความยินดีเข้าครอบงำบ้างปล่อยให้ความยินร้ายเข้าครอบงำบ้าง แต่ผู้เจริญสติมีปกติเจริญสติแล้วจะไม่ปล่อยเลย ระลึกรู้ทันทีความรู้สึกเกิดขึ้น ทั้งความรู้สึกดีก็ระลึกว่าไม่ใช่ตัวตนความความรู้สึกที่ไม่ดี ก็ระลึกว่าไม่ใช่ตัวตน ไม่ว่าความรู้สึกชนิดใดความคิดชนิดใดเกิดขึ้นผู้มีสติต้องระลึกทันทีว่าเป็นนามธรรมเท่านั้นเอง ไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราไม่ใช่เขาเลย นี่แก่การเป็นการทำลายภูเขาแห่งความไม่รู้เป็นการทำลายความทุกข์ ที่ถูกตรง ต่อหลักธรรมของพระพุทธศาสนาอย่างแท้จริง ระลึกสิ่งที่มีอยู่จริงๆนี่แหละ จะได้พิสูจน์ได้จะได้เห็นแจ่มแจ้ง ประจักษ์ลงไป เขาเรียกว่า เต็มหูเต็มตาจริงทีเดียว เต็มสติเต็มปัญญาจริงทีเดียวไม่ต้องไปหวังเพ้อคอยนะว่ามันจะเกิดขึ้นตอนนั้นตอนนี้ สิ่งที่กำลังปรากฏทำไมไม่ระลึก ถ้าไม่ระลึกสิ่งที่กำลังปรากฏเป็นเพียงนามเป็นเพียงรูป ก็เพลินไปกับอารมณ์ เรียกว่า ลืมสติ ก็จะเต็มไปด้วยตัวตัวตนเต็มไปด้วยความทุกข์ความโลภความโกรธความหลงก็เข้าครอบงำจิต เข้าครอบงำใจ ดังนั้นควรจะเดินสติเพื่อละคลายตัวตน เพื่อละคลายความยึดมั่นถือมั่น ว่านามเป็นเรารูปเป็นเรา ในระลึกเดียวนี้แหละ แล้วก็จะเห็นว่าสิ่งที่กำลังปรากฏทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ย เป็นเพียงนามอ่าเป็นเพียงรูปเท่านั้นเองความรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นเพียง นามแต่ละชนิดเท่านั้น เมื่อเข้าไปแจ่มแจ้งอย่างนี้ตลอดเวลา ทั้งกลางวันกลางคืนแล้ว ก็จะเบาใจ เป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์โดยสิ้นเชิงอย่างแท้จริง การกระทำนั้นญาติโยมต้องกระทำให้ติดต่อกัน ที่ภาษาบาลีบอกว่า ภาวิตาพหุรีกตาก็คือเจริญให้มากทำให้มากนั่นเอง ในการระลึกรู้นามรูปเนี่ยต้องระลึกให้มากรู้ให้มากรู้ให้บ่อยๆรู้ให้เนืองๆ จึงจะรู้ แจ่มแจ้งลักษณะของนามว่าเป็นเพียงสภาพ ธรรมะที่รู้อารมณ์เท่านั้น ไม่ใช่ตัวตน และจึงจะรู้ลักษณะของรูปว่าเป็นเพียงสิ่งที่ไม่รู้อารมณ์ ที่ปรากฏแต่ละทางเท่านั้นยึดมั่น ถือมั่น ขึ้นมาด้วยความเป็นตัวตนไม่ได้เลย ศึกษา ระลึก สภาพรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ กำลังคิดกำลังนึกอยู่เดี๋ยวนี้ ว่าเป็นเพียงนามเท่านั้นน่ะ ที่คิดนึกนิดเดียวแล้วก็ดับไป นะไม่ได้คิดเรื่องเก่าเลยก็คิดเรื่องใหม่เรื่อยไปร่ำไป จึงหาความเป็นตัวตน หาความเป็นสัตว์ไม่ได้เลยในสภาพคิดสภาพนึก ถ้าเข้าไปรู้และละคลายเข้าไปรู้และปล่อยวาง เข้าไปรู้แล้ว ก็โยนคืนสลัดคืนธรรมชาติไป นะเพราะมันเอาไม่ได้มีไม่ได้ เป็นไม่ได้ยึดไม่ได้ถือไม่ได้ ญาติโยมทั้งหลายถ้าเรายึดเราก็เป็นทุกข์ถือก็เป็นทุกข์ก็หนัก แต่ถ้าเราไม่ยึดไม่ถือในจิตในใจของเราเนี่ยไม่ยึดถือจิตใจว่าเป็นเราไม่ยึดถือกายเนี่ยว่าเป็นเรากายเป็นเพียงรูปธรรม ใจเป็นเพียงนามธรรมเป็นเพียงสภาพรู้ เมื่อเห็นว่ามันเป็นนามธรรมเป็นนามธรรมเป็นนามธรรมนามไม่ใช่เรารูปไม่ใช่เรานามก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตารูปก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเช่นเดียวกัน ระลึกอย่างนี้แหละ เรียกว่า เป็นสัมมาสติในพระพุทธศาสนา นี่แหละเรียกว่า เมื่อเราระลึกบ่อยๆนี่เป็นการสร้างเหตุที่ถูกต้อง เป็นการสร้างปัญญาเสริมปัญญา ตามหลักธรรมตามหลักการเจริญสติปัฏฐาน อย่างถูกต้อง สร้างเหตุปัจจัยไว้บ่อยๆ เมื่อเราเข้าใจแล้วมีฐานมีพื้นแล้ว ที่หลังระลึกได้ง่ายขึ้นบ่อยขึ้นก็ชำนาญขึ้นเก่งกล้าขึ้นไปเรื่อย ฉะนั้น จึงบอกว่าโยมต้องเจริญให้มาก ต้องฝึกให้มากอบรมให้มากต้องกระทำให้มาก ในเรื่องการรู้ว่านาม คืออย่างไรรูปคืออย่างไรนามดับอย่างไรนามเกิดอย่างไรรูปดับอย่างไรรูปเกิดอย่างไร เมื่อเห็นอย่างจริงๆแล้วเนี่ย ก็จะ ค่อยๆเจริญขึ้นไป ค่อยๆระลึกขึ้นไปทีละเล็กทีละน้อยจนปัญญาแก่กล้า จนไม่ สามารถที่จะ เห็นเป็นตัวตนได้เลยเพราะว่าสภาวะธรรมนั้นเกิดแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นผู้เจริญสติปัญญาผู้เจริญวิปัสสนากรรมฐานเนี่ย ต้องระลึก อย่างไม่เหน็ดไม่เหนื่อยระลึกรู้อย่างไม่เบื่อไม่หน่าย ในการที่จะระลึกรู้ลงไปตรงนามตรงรูปตามความเป็นจริง เรียกว่าเห็นนามเป็นนามเห็นรูปเป็นรูปให้เห็นนามเป็นนามจริงๆจึงจะไม่ใช่ตัวตนให้เห็นรูปเป็นรูปจริงๆจึงจะไม่ใช่ตัวตน ผู้ ที่เจริญวิปัสสนากรรมฐานเนี่ย ต้องแยกนามแต่ละนามนี่ออกจากกันให้ได้แยกรูปแต่ละรูปออกจากกันให้ได้ คือนามอันหนึ่งก็ไม่ใช่นามอันหนึ่ง รูปอีกอันหนึ่ง ก็ไม่ใช่รูปอีกอันหนึ่ง นี่แหละ ให้แจ่มแจ้งจริงๆเขาเรียกว่าให้รู้จริง เพราะความรู้ที่จะดับกิเลสได้นั้นต้องเป็นความรู้จริงๆเป็นความรู้ที่แจ่มแจ้งเป็นความรู้ที่ชัดเจนเป็นความรู้ที่สว่างไสวทะลุปรุโปร่งจริงๆสติปัฏฐานจึงจะทำลายอกุศลทำลายความโลภโกรธหลงได้ทำลายความไม่รู้ได้ สติปัฏฐาน สติระลึก ในสภาพธรรม ที่มีจริงๆที่เป็นจริงๆ ที่ปรากฏจริงๆในขณะนี้ ผู้เจริญสติปัฏฐานเนี่ยไม่จำเป็นต้องทำสมาธิก่อนหรอก บางคนก็บอกว่าให้เจริญสมาธิก่อนแล้วค่อยเจริญ วิปัสสนาภาวนา อันจริงๆแล้วการระลึกลงไปตรงนามตรงรูปเนี่ยเป็นสมาธิอยู่แล้ว ระลึกไปครั้งหนึ่งเป็นสมาธิครั้งหนึ่งระลึกไปสองครั้งเป็นสมาธิสองครั้งแล้วก็ระลึกติดต่อกันก็เป็นสมาธิอยู่แล้วปัญญาที่เข้าไปรู้ว่าเป็นนามเป็นรูปเป็นปัญญาเป็นปัญญาเป็นความรู้ เป็นความเข้าใจ เป็นสัมปชัญญะ ที่เรียกกันในพุทธศาสนา ระลึกดูโดยความเป็นนามเป็นรูป ระลึกได้ตลอดเวลานอกจากเวลานอนหลับเท่านั้นเอง ถ้าตื่นนอนแล้วมีโอกาสระลึกได้ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นถ้าระลึก โดยความเป็นนามเป็นรูปได้ตลอดเวลาเรียกว่า ระลึกเพื่อดับทุกข์ตลอดเวลาดับตัวตนได้นั่นแหละ ท่านถือว่าเป็นการดับทุกข์ หรือว่า ถ้าจะดับกรรมก็ต้องดับตัวตนนั่นแหละ ถ้ามีตัวตนก็ต้องทำกรรมต่อไป เพื่อนั่นเพื่อนี่แต่ถ้าหากว่า ไม่มีตัวตนแล้ว ดับกิเลสได้แล้วเนี่ย ก็เรียกว่า มันก็ดับกรรมได้ด้วยดับการกระทำที่ไม่ดีไม่งามทั้งหลายทั้งปวงได้ด้วย ความโลภโกรธหลงไม่มีแล้ว กิเลสที่จะทำให้ทำกรรมเนี่ยมันก็ไม่มี ฉะนั้น นี่ก็เป็นอุบาย เป็นวิธี ที่จะละคลาย ความเป็นเราเป็นเขา การละคลายนี่เป็นบุญเป็นกุศล การสลัดออกนี่เป็นบุญเป็นกุศล ขั้นสูงสุดในพระพุทธศาสนานั่นก็คือการดับกิเลสคำว่ากิเลสในที่นี้ก็ได้แก่ความโลภได้แก่ความโกรธได้แก่ความหลงนั่นเอง ขณะใดไม่มีอุบาย อันแยบคายเนี่ยคือไม่ระลึกรู้นามธรรมรูปธรรมเนี่ยขณะนั้นก็เป็นอกุศล คือว่าถ้าไม่เจริญวิปัสสนากรรมฐานเนี่ยไม่เจริญเนี่ยมันก็เป็นการให้ตัวตนเข้ามาครอบงำโลภโกรธหลงก็เกิดขึ้นอาศัยเจริญขึ้นเพราะความเห็นผิดความเข้าใจผิด แต่ขณะใดปรากฏ ชัดแจ่มแจ้งว่าเป็นนามเป็นรูปปรากฏและดับไปปรากฏและหมดไป ไม่ใช่ตัวตนคนสัตว์เลยในขณะนั้นเป็นสติปัฏฐาน เป็นการเจริญปัญญาเป็นการเจริญบุญเจริญกุศลเกิดขึ้นที่สูงสุดในพระพุทธศาสนา ดังนั้นการเจริญเหตุคือการระลึกรู้นามรูปเพื่อให้รู้นะเพื่อให้เข้าใจ ในนามธรรมในรูปธรรมทีละเล็กทีละน้อยเนี่ย จนแจ่มแจ้งเนี่ย เป็นการเจริญเหตุ ของการละคลาย เป็นการเจริญเหตุที่จะทำให้วิปัสสนาเจริญขึ้นในสติปัฏฐานเจริญขึ้นบ่อยๆ เมื่อสติปัฏฐานเจริญขึ้นบ่อยๆแล้ว ก็ละได้ตลอดเวลาคลายได้ตลอดเวลาปัญญาในวิปัสสนาเกิดขึ้นแล้ว เห็นความเกิดดับตลอดเวลาแล้ว ก็จะไม่ยึดมั่นทั้งทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ที่พระพุทธเจ้าตรัสบอกว่าธรรมทั้งหลายเป็นอนัตตา สติกำลังเกิดก็ไม่มีใครรู้ ใครจะ คิดอะไรอยู่เนี่ยก็ไม่มีใครรู้ ที่ว่าคนนั้นรู้ใจคนนี้คนนี้รู้ใจคนนั้น อย่างนี้ท่านบอกว่าเป็นการพูดที่ไม่ ไม่ตรงต่อสภาวะธรรม เพราะตามความเป็นจริงนั้น นามใดกำลังเกิด นามใดกำลังดับอยู่เนี่ย ผู้เจริญสติเท่านั้นเนี่ยรู้ ที่จะรู้ว่านามใดกำลังเกิดกำลังดับ รูปใดกำลังเกิดกำลังดับผู้เจริญสติเท่านั้นรู้ คนหนึ่งจะไปรู้จิตใจของอีกคนหนึ่งเนี่ยไม่ได้อย่างเด็ดขาด เนี่ยความพอใจไม่พอใจเนี่ยเกิดขึ้นในจิตในใจเราเท่านั้นเป็นผู้รู้ผู้อื่นจะไม่รู้มารู้เราเนี่ยไม่ได้หรือเราจะไปรู้ผู้อื่นก็ไม่ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้น ผู้เจริญสติในย่อมรู้จิตรู้ใจรู้ความรู้สึกรู้ความนึกคิดนะว่าอะไรกำลังเกิดอะไรกำลังกำลังดับ รู้เฉพาะตนเท่านั้น นี่เป็นเรื่องที่จะต้องพึงสังเกตอยู่อย่างสม่ำเสมอ ว่าการเจริญปัญญาเพื่อละคลายตัวตนก็คือการละคลายความไม่รู้ละคลายความยึดมั่นละคลาย นามรูปว่าเป็นตัวตนเนี่ย ก็ต้องเจริญฝ่ายสติเจริญฝ่ายปัญญาเพิ่มขึ้น เห็นสิ่งที่กำลังปรากฏเนี่ยเป็นธรรมะไม่ใช่เรา เป็นรูปธรรมไม่ใช่เราเป็นนามธรรมไม่ใช่เรา เมื่อไม่ใช่เราแล้วก็เป็นสิ่งที่ปรากฏตามธรรมชาติตามธรรมดา ว่าเรื่องของกายคือเรื่องมหาภูตรูปสี่ เป็นเรื่องของรูปก็เป็นเรื่องของสภาพธรรมที่ไม่รู้อารมณ์ ไม่ใช่ตัวตน การรู้ที่จะดับกิเลสได้นั้น ญาติโยมต้องรู้ทั่วถึง รู้แจ่มแจ้งจริงๆว่าไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่ตัวตน จึงจะละกิเลสได้ ปัญญาเนี่ย ต้องรู้ของจริง ไม่ใช่รู้ของที่ไม่จริง ต้องรู้ปรมัตถธรรมนะคือสภาวะที่มีจริง คือสภาพรู้ คือนามธรรมนี่มีจริงๆ ไม่มีทางตาก็มีทางหูไม่มีทางหูก็มีทางจมูก ไม่มีทางจมูกก็มีทางลิ้นไม่มีทางลิ้นก็มีทางกายไม่มีทางกายก็มีทางใจแต่ว่ารู้แต่ละทางนี้ก็ดับแต่ละทาง ไม่ไม่ได้เชื่อมโยงต่อกันเลยเมื่อเข้าไปเห็นว่าเป็นคนละชิ้นคนละส่วน ก็จะ ตัดขาดจากความเป็นตัวตนได้การเจริญปัญญา ตลอดเวลาเนี่ยเราระลึกได้ศึกษาได้พิจารณาได้ เรียกว่าไม่มีการเข้าไม่มีการออกไม่มีสำนัก เป็นเรื่องที่ต้องระลึกรู้ ในสิ่ง ที่กำลังปรากฏให้เป็นปกติ ว่าเป็นนามเท่านั้นเป็นรูปเท่านั้น ปรากฏแล้วก็ดับไปปรากฏแล้วก็หมดไปเนืองๆบ่อยๆ ในลักษณะที่ไม่ใช่ตัวตน นี่แหละจึงจะรู้แจ้งสัจธรรมได้ อยากจะรู้แจ้งสัจธรรมก็ต้องเจริญสติ ต้องเจริญปัญญา สติ ระลึกรู้ในธรรมะในนามธรรมในรูปธรรม บ่อยๆไม่ใช่ว่าวันนี้ระลึกพรุ่งนี้ไม่ระลึก หรือว่าเช้าระลึกเอาเย็นไม่ระลึก ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วก็ไม่มีทางที่จะรู้แจ้ง ไม่มีทางที่จะละคลายตัวตนได้อย่างแน่นอน การ ไปฟังธรรมการไปสู่สำนัก การไปหาพระเจ้าพระสงฆ์ก็คือไปเพื่อฟังธรรมเพื่อให้เข้าใจแนวทางแห่งการปฏิบัติ ว่าปฏิบัติอย่างไรจึงจะเป็น ไปเพื่อ การเจริญวิปัสสนากรรมฐาน นะต้องตรงต่อสภาวะธรรมอย่างไร เมื่อไปแล้วเนี่ย ต้องไปเพื่อรู้อย่างนี้ ไปรู้ว่านามธรรมอย่างไรรูปธรรมนี้อย่างไร รู้อย่างไรจึงจะละตัวตนได้ คือประโยชน์จากการไปสู่ วัดวาอารามต่างๆไปอยู่ไปสู่สำนักต่างๆ คือไปสู่เพื่อเจริญปัญญา ให้ได้เหตุให้ได้ผลให้ได้ความเข้าใจให้ให้ได้ความแจ่มแจ้ง ความงมงายจึงจะหมดไป ถ้าเราไม่เข้าใจไม่ได้เหตุไม่ได้ผลแล้วก็จะเป็นความงมงายไปพอไปรู้ตามๆกันไปไปฟังและเชื่อตามๆกันไปงั้นท่านไม่ให้เชื่อตามๆกันแต่ว่าเชื่อเพราะศึกษาเพราะพิจารณาเพราะฟังได้เหตุได้ผลได้ความเข้าใจถูกต้องแล้วว่า นามคือสภาพรู้เนี่ย ไม่ใช่อันเดียวกันนามทางตานามทางหูจมูกลิ้นกายใจเป็นคนละอันกัน สิ่งที่ปรากฏทางตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ยก็เป็นสภาพธรรมที่ไม่รู้อารมณ์ที่ปรากฏแต่ละทาง แล้วก็ดับไปเช่นเดียวกันศึกษาระลึกพิจารณาเนืองเนืองอยู่ตลอดเวลาเมื่อระลึกตลอดเวลาก็ประจักษ์ตลอดเวลาแจ่มแจ้งตลอดเวลาก็ละคลายนะละคลายการยึดมั่นสภาพธรรมะ ว่าเป็นเราเป็นเขาลงเสียได้เป็นตัวเป็นตนลงเสียได้นี่ก็เป็นการเจริญสติปัญญาในทางพระพุทธศาสนาเป็นการเจริญวิปัสสนากรรมฐานเพื่อให้รู้สภาวะธรรมคือนามธรรมคือรูปธรรมเพราะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลาย ต้องไปเพื่อรู้ว่านามคืออะไรรูปคืออะไรสติปัญญาความเพียร ลงไปตรงนามตรงรูปจนแจ่มแจ้งว่ายึดไม่ได้เลยถือไม่ได้เลยทั้งนามธรรมทั้งรูปธรรมเพราะเกิดขึ้นและดับไปการรู้อย่างนี้แหละเป็นไปเพื่อละคลาย ตัวตนละคลายกิเลสละคลายความโลภโกรธหลงเป็นไปเพื่อสิ้นทุกข์เพราะฉะนั้นก็ขอให้โยมได้ฟังบ่อยๆเพื่อให้เข้าใจในเรื่องนามธรรมรูปธรรมและการเจริญวิปัสสนากรรมฐานวันนี้ได้พูดธรรมะมาก็พอสมควรแก่เวลาแล้วขอความสุขกายสบายใจความเจริญงอกงามในธรรมะจงมีแก่ญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลายจงทั่วหน้ากันจงทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร